สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้กลุ่มพวกหนูคือมาจากโรงเรียนมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลานะคะ คือกลุ่มพวกหนูเนี่ยอยากจะมาสอบถามเกี่ยวกับความเป็นมาของร้านพี่ค่ะ
ครับ อ่าร้านลีลาวดีบาติกนะครับคือ อ่า ก่อตั้งมาเป็นเวลาเกือบจะสิบแปดปีแล้วครับผมคือที่เป็นที่เป็นร้านนะที่เป็นชื่อร้านลีลาวดีบาติกแต่ว่าการทำผ้าบาติกอะพี่ทำมาก่อนแล้วทำมาก่อนหน้านี้แต่ยังไม่ได้ อ่าแต่ยังไม่ได้มาเปิดเป็นหน้าร้านนะครับเพราะว่าเราเราเป็นแค่คนทำส่งตามตามร้านค้าทั่วไปนะครับแล้วก็อ่า ทำเพราะว่าพี่สนใจทางด้านการทำผ้าบาติกอยู่แล้วคือเป็นคือศึกษาจบมาทางด้านศิลปะโดยตรงคือก็จบมาจากมหา ราชภัฏเหมือนกันจบคณะศิลปกรรมนะครับแต่ว่าช่วงนั้นยังยังเป็นยังไม่เป็นมหาลัยยังเป็นสถาบันอยู่เลยเป็นก็ถ้าบอกว่าเป็นสถาบันก็ไม่ต้องถามว่ากี่ปีนะ <laughs> เพราะจบมายาวนานมากครับผม
ลวดลายผ้าบาติกอย่างเช่นดอกไม้นี่คือจะเกิดจากอะไรพี่คิดจาก
อ๋อแรงบันดาลใจเหรอถ้าแรงบันดาลใจจริงๆแล้วคือช่วงช่วงที่ออกมาทำผ้าบาติกอ่ะอ่าช่วงนั้นอ่า
อ๋อใช่ค่ะ
รู้สึกว่า ร้านสปาแล้วก็รีสอร์ท มันบูมขึ้นมาแล้วก็มีร้านนวดซึ่ง ดอกไม้ที่เขานิยมก็คือเป็นดอกลีลาวดีบาติกใช่ไหมเพราะเป็นเกี่ยวกับการสปามันได้รู้สึกความหอมแล้วก็รีสอร์ทก็มีต้นดอกลีลาวดีบาติกเยอะแล้วได้ออเดอร์ได้สินค้า ได้รับออเดอร์จากอ่าโรงแรมแล้วก็โรงงานที่สั่งให้ทำผ้าช่วงนั้นพี่เขียนแต่ ดอกลีลาวดีบาติกอย่างเดียวเลยเขียนส่งเขียนส่งเขียนทุกวันเขียนจนแบบไม่ต้องร่างไม่ต้องอะไรเลยคือเขียนสดแล้วก็ ส่งจนแบบ มีความชอบ มีความชอบในตัวของ อ่าลายดอกดอกลีลาวดีบาติกนี้เลยก็เลยเอามาเป็นชื่อร้านแล้วก็มาทำผลิตภัณฑ์แล้วก็มาผสมผสานในผ้าและสินค้า เพราะว่าตัว ดอกไม้มันตัวเนี้ยมันจะมีเสน่ห์เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นดอกไม้อะไรอะไรต่างๆเนี่ย คือโดยโดยลักษณะแล้วคือลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้หญิงเขาก็จะชอบอยู่แล้วแล้วก็ดอกไม้เราสามารถสลับสีได้ เราสามารถสลับสีผสมผสานได้ได้หลากหลายแตกแขนงออกไปครับผม
คืออยากรู้ว่ามีการแบ่งงานยังไงบ้างคะ
อ๋อถ้าเป็นที่ร้านนะครับตอนนี้ก็คือ ตอนนี้พี่จะทำเป็นผู้ผลิตแล้วก็เป็นผู้ จำหน่ายเพียงคนเดียวคือเป็นคนทำอยู่คนเดียวนะครับแต่ว่าแบบว่าถ้าเกิดว่ามีออเดอร์เยอะๆก็จะมีลูกน้องทีมงานเข้ามาช่วยนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่สินค้าก็จะเป็น แต่ถ้าไม่เกินจำนวนที่เรา รับไว้ก็คือวันหนึ่งก็ ไม่เกินสิบยี่สิบชิ้นก็สบายเพราะพี่สามารถทำคนเดียวได้แล้วก็ จะคล่องกว่าเพราะตัวนี้อ่า เด็กรุ่นหลังๆรุ่นน้องอะไรต่างเนี่ยช่วงนี้เด็กเขาก็ไม่ค่อย เข้ามาทางงานทางแนวนี้อยู่แล้วส่วนใหญ่ก็จะไปทำงานทางอื่นมากกว่าเพราะงานพวกนี้ถ้าถ้าเราไม่รักจริงๆถ้าเราใจไม่รักจริงๆเราทำทำไม่ได้นะครับ
แล้วก็หนึ่งผืนใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมง
ก็หนึ่งผืนนะครับก็จริงๆแล้วถ้าเป็นลวดลายที่ว่าเป็นเป็นลวดลายของที่ร้านเองก็คือจะทำ วันหนึ่งก็ประมาณ ถ้าอากาศดีๆแบบเนี้ยก็วันหนึ่งก็ประมาณสิบผืนได้แต่ถ้าแต่ถ้าเป็นลวดลายที่ ที่ลูกค้ากำหนดมาให้เราออกแบบเราก็ต้องใช้เวลาในการออกแบบก่อนให้ลูกค้าโอเคก่อนก่อนที่จะผลิตเพราะว่าถ้าถ้าถ้าลูกค้าไม่โอเคพอเราผลิตออกไปถ้าลูกค้าไม่ต้องการก็เท่ากับว่าเสียหายไปเลยเราไม่สามารถ ที่จะเอาไปทำอะไรได้เราก็ต้องมาแปรรูปแล้วมาขายหน้าร้านเราเองครับผม
คือราคาต่อผืนประมาณ
ก็แล้วแต่ครับแล้วถ้าถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นจำพวกผ้าชิ้นที่ว่าลูกค้าเอาไปตัดเองก็ ประมาณเจ็ดถึงแปดร้อยครับผมแล้วก็ถ้าเป็นเสื้อผ้าชุดสำเร็จตรงเนี้ยก็แล้วแต่แบบว่าแบบยากแค่ไหนเพราะส่วนใหญ่ช่างก็จะดูให้ว่าถ้าแบบยากก็จะอัพราคานิดนึงแต่แต่ก็ ก็ไม่เกินสองสามพันประมาณเนี้ยแล้วแต่รูปรูปแบบของของงานแต่ถ้าเป็นเสื้อตอนนี้เป็นเสื้อเชิ้ตที่เป็นเสื้อสำเร็จพวกเนี้ยพวกเนี้ยที่คลุมผ้าเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปเนี่ย เป็นเสื้อสำเร็จเนี่ยก็จะตกประมาณพันกว่าบาทเพราะว่ามันเป็นผ้าไทยแล้วก็ตัดเย็บตัวต่อตัว
อยากทราบว่ามีกิจกรรมอะไรให้
อ๋อ ถ้าเป็นของที่ร้านนะครับก็จะมีกิจกรรมเหมือนกลุ่มของเยาวชนกลุ่มของโรงเรียนอ่าก็ก็จะนัดมาว่าอยากจะทำอะไรก็จะมีการทำผ้าบาติกทำผ้ามัดย้อม นะครับเพราะว่าเพราะว่าสองสองกิจกรรมเนี้ยมันจะใช้อุปกรณ์ คล้ายๆกันใช้สีเดียวกันมันก็จะไม่ยุ่งยากก็จะมีการย้อมเสื้อย้อมผ้าย้อม ผ้าเช็ดหน้าแล้วก็ผ้าบาติกก็คืออาจจะมีให้เพลมแล้วก็ให้เราออกแบบเองอยากให้ปฏิบัติงานเองได้รู้ถึงขั้นตอนนะครับ แล้วก็ ก็ ก็จะมีอ่า น้องๆจากโรงเรียนแล้วก็จะมีเนี่ยจะมีน้องๆนักศึกษามาเรียนรู้มาขอความรู้เพิ่มเติมแค่นี้เองครับผม
Give me a run for my money. There is nobody, no one that'll run me. So give me a run for my money. Sipping bubbly, feeling lovely, living lovely. Just love I wanna be with you. I wanna be with you.